สวัสดีครับนักเรียนร้อยทุกนายครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตข้อมูลใน E Learning ไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลใครที่ยังไม่ถูกต้องนะครับ หรือแม้แต่ที่สำคัญเลยคือหมายเลข ไอ ดี แล้วก็เลขที่นะครับ ที่นักเรียนทุกคนจะต้องอัปเดตทุกๆต้นเทอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ นี่คือหน้าแรกของ E Learning เมื่อเรียนเข้าไปนะครับเรียนเข้ามาที่ชื่อด้านมุมขวาบนนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ มาที่ประวัติส่วนตัวครับ จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็มาที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวครับ คลิกเข้าไป จะเห็นชื่ออันเดิมอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องใส่คำว่านนรเข้าไปนะครับนะในโอกาสต่อไปอาจจะให้ใส่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้ใส่แต่ชื่อและสกุลนะครับ ไม่ต้องมีคำว่านนรนะ แล้วก็อีเมลนะครับของตัวเองใส่เข้าไปด้วยนะครับนี่จำเป็นต้องมีนะครับ ส่วนอื่นก็ตามนี้ใส่ลงไปปกตินะครับ ไม่ต้องแก้ไข รูปให้เป็นรูปปัจจุบันนะครับ เป็นรูปปัจจุบันที่เรียนถ่ายนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่ปัจจุบันยังเป็นรูปชั้นหนึ่งอยู่ ใครที่เป็นชั้นห้าแล้วรูปชั้นหนึ่งมันมันยังอยู่เนี่ยก็ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ ลบได้อันนี้แล้วก็ใส่ภาพใหม่ลงไป ต่อมานะครับ ในหัวข้ออื่นๆที่มีอีกสี่หัวข้อ ชื่อเพิ่มเติม คลิกเข้าไปดูครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปล่อยว่างไว้เลยนะครับ ชื่อเพิ่มเติม ความสนใจครับ เข้าไปดู อันนี้ก็ปล่อยว่างไว้ไม่ต้องยุ่งมัน ต่อมาตรงที่ไม่บังคับตรงนี้นะครับ ไม่บังคับเนี่ย คือจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับ แต่มันจะมีหมายเลข ไอ ดี ตรงนี้สำคัญตรงนี้นะครับ หมายเลข ไอ ดี เนี่ยนักเรียนต้องลงนะครับ ต้องลงให้ถูกต้องนะครับ หมายเลข ไอ ดี อย่างเช่นว่าชั้นหนึ่งชั้นขีดหนึ่งขีดกอไก่หนึ่งขีดเลขที่อะไรนะครับ เลขที่เช่นเลขที่หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งไปเรื่อย ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ชั้นสามอ่าชั้นขีดสามตัวอย่างนะครับ ชั้นขีดสามขีดตอนวยขีดศูนย์หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยสมมติอย่างนี้นะครับก็จะเข้าใจได้นะครับ ตรงหมายเลข ไอ ดี นี้ให้มี ถ้าเลขที่หนึ่งถึงเก้าให้มีเลขศูนย์นำหน้าเช่น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ไปเรื่อยๆนะครับเลขที่สิบก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ไปเรื่อยนะครับ ย้ำตรงนี้ว่าเลขที่ หนึ่งถึงเก้าเนี่ยให้มีศูนย์นำหน้าตรงหมายเลข ไอ ดี นะครับแบบนี้นะครับ ต่อมา ข้อมูลนรล่ะ ตรงนี้สำคัญชั้นปีที่เท่าไหร่ สมมติชั้นปีที่สามก็คลิกลงไปที่สาม ตอนอะไรตอนวยใช่ไหมก็ขึ้นไปดูวย ถ้าเรียนเป็นชั้นปีที่หนึ่งก็ลงไปดูกอไก่ขอไข่แล้วก็ว่าไปนะถึงงองูสามนะครับอ่ะเลขที่ตรงนี้เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ เลขที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมตรงนี้จะต้องเป็นเลขที่หนึ่งครับ ไม่ใช่ศูนย์ หนึ่งอันนี้สำคัญนะ เพราะว่าเวลานักเรียน เวลาระบบมันขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นตามเลขที่นี้ครับ ถ้านักเรียนเป็นศูนย์ หนึ่งขึ้นมานักเรียนอยู่จะอยู่ท้าย ต่อท้ายเลขที่อยู่ท้ายนะครับตรงนี้เลขที่ตรงนี้ตรงข้อมูลนรเนี่ยให้นักเรียนใส่คำว่าหนึ่งลงไปไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะครับถ้าเป็นเลขที่หนึ่งถึงเก้านะไม่ต้องมีศูนย์ไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะแต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับหมายเลข ไอ ดี ให้มีศูนย์นำหน้าด้วยนะครับ อันนี้ย้ำๆนะครับสำคัญมาก รุ่นเตรียมทหารรุ่นเท่าไหร่ครับ อ่ะชั้นปีที่สามรุ่นอะไรเตรียมทหาร อ่ะเตรียมทหารอ่า ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์ถูกไหมหกศูนย์ก็ใส่หกศูนย์ลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตประวัติส่วนตัว แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นอย่างนี้เลขที่อย่างนี้ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย เลขที่เนี่ยไม่ใช่ศูนย์ หนึ่งนะตรงนี้เป็นหนึ่งนะเพราะว่าลงเป็นลงเลขหนึ่งถูกไหมแต่ทำไมเลข ไอ ดี หมายเลข ไอ ดี มันต้องเป็นศูนย์ หนึ่งเนาะอ่ะแค่นี้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทุกนายทำให้ถูกต้องนะครับเข้าไปแก้ไขถูกต้องนะครับ